Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อยู่เร็ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday Happy birthday to you.
happy birthday to you. อ้าวเลยนึกว่าจะร้องอีก โอ้ยน้ำลายเต็มอีกแล้ว จะกินได้ไหมเนี่ยเค้กเนี่ย เรียบร้อยแล้ว วันเกิดใครเนี่ย
มันเกิดตรงไหน
อ้าววันเกิดแตงโมเหรอ อุ้ยแตงโมอายุ32แล้วเหรอ
เกิดหนู
หรอ
อ่ะพอนะ
เปิดไฟด้วยค่ะ
เปิดไฟด้วยค่ะแหม
เอามีดตัด
มีตัดเอาพอด
มีด
เอาพอด
มีดอยู่ไหนอะ
เออเออ
มีดอยู่ไหน
เอา
เออร้องด้วยนะ to you ดิเออร้องดิ
มีดอยู่ไหนหมดวะ
ร้องดิ
อยู่ในนั้นแหละอู้ในกล่องเค้กอะ
เออ to you
แล้วเมื่อกี้ใครยืน
นู่นนู่น
แกะก่อน
น้องโม
นะ
น้องโมพอดร้องนะ to you แล้วเร็ว
อ่ะนู่นนะสองคนอาอ้อมช่วยกันตัด
มาตัดอันไหนก่อน
อันนี้
อ่ะตัดตรงกลางนะ
เดี๋ยวร้อง เรากินปะ โอเคปะ
จี๊บ วันนี้มันเกิดหนูล่ะ
แนน
เนี่ยเดี๋ยวแบ่งให้หนูกับพ่อไปกินสิ่งนี้
แนน เดี๋ยวดิ แนน
ที่นี้กล่องนี้เราขอ
โอ้ โอ้มาเรียกพ่อมันแนน
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหนูเอาไปกินบ้านสิ่งนี้
แนน
คิ้วนี่เขาให้มาใส่อะไรวะ